หลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้จักจักรยานมาเป็นอย่างดี
ค่ะ
แล้วก็ System หก เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วผมย้ำไปสองรอบว่าสิ่งที่ Cannondale นักออกแบบทั้งหมดทุกคนใน Cannondale ต้องการคือ experience หรือประสบการณ์ในการขี่นะครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของ Cannondale System หก ที่เขาถูกสร้างขึ้นมา มันถูกสร้างมาให้ขี่สนุก
ค่ะ
ถูกสร้างมาให้ขี่ได้มัน ไม่ใช่แค่สร้างจักรยานคันนี้มาเป็นรถแข่งที่เร็วที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นด้วยการออกแบบทุกๆ อย่างวินาทีแรกที่ขึ้นไปขี่บน System หก เนี่ยมันคือเรื่องราวของการได้รู้จักกับความเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกๆ คนมาขี่เสือหมอบเพราะว่าชอบในความเร็ว
ค่ะ
และเมื่อคุณชอบในความเร็วและ System หก น่าจะสามารถพาให้ไปสุดได้ ด้วยการออกแบบที่ System หก ถ้าใครจำได้นะฮะเป็นจักรยาน Aero ที่ออกมาแทบจะเป็นคันสุดท้ายในตลาด
ค่ะ
เขาทำการศึกษา benchmark ทั้งหมดที่มีในตลาด แล้วก็สร้าง benchmark ใหม่ขึ้นมา โจทย์มีแค่สั้นๆ ข้อเดียวครับว่า System หก ต้องออกมาเร็วที่สุดครับ
ในฐานะที่คุณไกด์เองเคยเป็นบรรณาธิการด้วยของ Cycling Plus Thailand ซึ่งเป็นสื่อในเครือของ Cycling Plus นิตยสารจักรยานที่ถือได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของอังกฤษ ต้องขอความรู้หน่อยค่ะว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยเขามีวิธีการทดสอบจักรยานยังไงบ้างคะว่าอะไรทำให้เขาได้รับรางวัลในครั้งนี้เชิญเลยค่ะ
ก็นิตยสารเว็บไซต์หรือว่าสื่อจักรยานทุกๆ หัวนะฮะก็จะมีวิธีการคิดและวิธีการทำงานที่แตกต่างกันไม่ได้มีวิธีใดที่ถูกหรือผิดต้องอธิบายนี้ก่อน แต่ว่าวิธีที่ผมจะเล่าก็จะเป็นวิธีของทางหัวของ
ค่ะ
Cycling Plus แล้วก็ Bike Radar ที่เคยได้มีส่วนในการทำงานร่วมด้วย แล้วก็พยายามจะทำอยู่ในทุกๆวันนี้ก็คือเขาจะคิดถึงคนที่ขี่ที่เป็นคนทั่วๆไป ครึ่งหนึ่งคือผู้ขี่และครึ่งหนึ่งคือตัวจักรยาน ดังนั้นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของดีไซน์เรื่องของ
ค่ะ
Engineering ทั้งหมดจะมีสัดส่วนอยู่ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าประสบการณ์ของผู้ที่ขี่
ค่ะ
จะมีความสำคัญมากอีกครึ่งหนึ่งด้วย ดังนั้นเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเพราะอะไร Cannondale ถึงได้รับการยอมรับที่ดีมากๆในในหัวของ Bike Radar แล้วก็ Cycling Plus เพราะว่าเป็นการสอดคล้องกันพอดีระหว่าง Balance ระหว่าง Engineering Design แล้วก็ Experience of Rider คือคือประสบการณ์ที่ดีของคนขี่ด้วยครับ
อืมเรียกว่าครบทั้งสองด้าน เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง
ครับ
System Six คันนี้เหมาะกับคนขับหรือว่าคนขี่ประเภทไหนอะคะ
อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกว่าเราทุกคนเนี่ยมาขี่เสือหมอบเพราะเราชอบความเร็วนะครับแล้วก็ System หก มี key ที่คิดอย่างหนึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะมองจักรยาน Aero เป็นจักรยานที่ถูกใช้บนทางราบเท่านั้น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดได้ไปดูข้อมูลของ System หก แล้วจะเห็นว่าเขาถูกใช้งานได้โดยที่ได้เปรียบที่ความชันตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หก หรือ เจ็ด องศา
ค่ะ
น้องงงไหมฮะว่า เจ็ด องศาชันแค่ไหน
ขนาดไหนคะ
เออจะเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ โทษที เจ็ดเปอร์เซ็นต์ชันแค่ไหน เจ็ดเปอร์เซ็นต์คือขึ้นสะพานพระปิ่นครับ
ค่ะ
สะพานสะพานปิ่นเกล้า
ค่ะ
มีความชันเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยที่ถ้าเกิดคุณสามารถขี่ขึ้นความชัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง System หก จะสามารถทำให้คุณได้เปรียบมากกว่ารถที่มีน้ำหนักเบา
โอ้โห มองดูแล้วเหมือนคือเอาง่ายๆว่าจริงๆเวลาเราเราฟังจากคนที่ไม่เคยเคยขี่จักรยานเราจะรู้สึกว่าการขี่จักรยานมันเหนื่อยอะ
ครับ
มันยากอะกว่าจะไปปั่นแต่ละทีแต่พอฟังแบบนี้เออจริงๆดูง่ายเนาะเขามีตัวช่วยเยอะแยะมากมายแล้วก็มีหลายแบบให้เราได้เลือกกันด้วย
คือจักรยานถูกออกแบบมาให้ช่วยให้เราขี่ได้เร็วขึ้นก็จริง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ
ค่ะ
และจะเป็นคำตอบของคำถามว่า System หก เหมาะกับใครนะครับ
ค่ะ
คือเนื่องจากเขามอบประสบการณ์ที่เร็ว สนุก แล้วก็balance ของการการควบคุมรถที่ดีและการดูแลรถที่การ control รถที่ง่ายนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้น System หก จริงๆ แล้วเป็นจักรยานหนึ่งคันที่ใครก็ตามที่ชอบเรื่องความเร็ว ชอบเรื่องความท้าทาย
ค่ะ
สามารถเอามันไปขี่ได้ทุกๆที่ทั่วประเทศไทยครับ เพราะอย่าลืมว่าประเทศไทยมี rolling hills และทางราบเยอะกว่า serious climbing ภูเขา
อืม
อืม ครับ
คือพกไปใช้ได้ทุกที่
ขี่ได้ทุกที่ครับ
อยาก ออกกำลังกายที่ไหนแค่ติดไปเท่านั้นเอง
จริงๆ keyword ง่ายมากอย่างหนึ่งของ System หก คือ faster everywhere ครับ
โอ้โห
เร็วขึ้นทุกที่ที่ครับ
คำเดียว
ครับ
ครอบคลุมค่ะแต่ว่าเมื่อสักครู่คุณไกด์พูดไปแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปชมคลิปวิดีโอสั้นๆด้วยกันพร้อมกันสักนิดหนึ่ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตคุณไกด์ยังอยู่กับเราเพื่อฝากทิ้งท้ายหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
They say that luck is arbitrary, decided by the spinning wheel of some blindfolded goddess. Well, we don't really believe in luck. We believe in efficiency, performance, results, backed by decades of fearless innovation, flawless design, and commanding victories. But you don't stay on top by resting on your laurels. So we brought in new minds, tested new technology, reframed our understanding of speed. And the result? A system-wide approach. Six points working together to defeat the giant of aerodynamic drag. The System six, the fastest U C I legal road bike on the planet, and the most advanced bike Cannondale has ever designed. Frame, fork, bar, stem, seat post, wheels. Made perfect with refined truncation and holistic integration. Built to rule the wind. Six. A perfect number. That sixth sense. N E S P for speed. And as for luck, our old friend, what's its number? Take a guess.
System Six ค่ะ
ย้อนกลับไปหลายปีก่อนนะครับ ในช่วงเวลาที่แต่ละแบรนด์ก็ขนเอาจักรยานในรูปแบบของเสือหมอบ Aerodynamic ออกมาในตลาดกันอย่างมากมาย มีอยู่หนึ่งแบรนด์ฮะที่ผมจับจ้องอยู่นานมากว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะเริ่มขยับในการส่งเสือหมอบ Aero ของตัวเองออกมา ซึ่งนั่นก็คือ Cannondale นั่นเอง และแล้วในที่สุดผมก็มีโอกาสได้พบกับทั้งผู้บริหารและนักออกแบบของ Cannondale เมื่อหลายปีที่ผ่านมา และผมได้ถามเขาว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะออกจักรยานเสือหมอบ Aerodynamic คำตอบณเวลานั้นนะครับผม เขาบอกว่าเขายังไม่พูดถึงเรื่องแบบนี้ และนานหลายปีเลยฮะหลังจากนั้นในที่สุดก็ได้รับการเปิดตัวมาอย่างเป็นทางการกับ Cannondale System หก พอ Cannondale เปิดตัวออกมาก็ได้มีโอกาสได้เข้าสัมภาษณ์กับวิศวกรและนักออกแบบของ System หก อย่างเจาะลึกกันเลยครับ เป้าหมายของการออกแบบ Cannondale System หก เนื่องจากว่าพวกเขารอเวลาครับผม รอดูเทรนด์ รอดูแนวโน้มทิศทางของเสือหมอบ Aerodynamic ของค่ายต่างๆ และนำมาศึกษาเพื่อเป็นการวางแผนผลิตภัณฑ์ของตัวเองอย่างรัดกุม ในที่สุดเป้าหมายมีเพียงอย่างเดียวก็คือการออกแบบเสือหมอบที่เร็วที่สุด ดุดันที่สุด เป็นจักรยานเสือหมอบระดับแข่งขันอย่างแท้จริง และที่สำคัญที่สุดในคอนเซ็ปต์ของ Cannondale ก็คือมันจะต้องทำให้ผู้ขี่ได้รับความรู้สึกที่ดีที่สุดด้วยครับ Cannondale นะฮะใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีในการออกแบบด้าน Aerodynamic รวมกับด้านการออกแบบจักรยาน Geometry และเรื่องของวัสดุศาสตร์ในเรื่องของคาร์บอนเข้ามารวมกัน เพื่อจะสร้างรูปทรงของเฟรมจักรยาน System หก ซึ่งเลือกใช้รูปทรงแบบ Kammtail รูปทรง Aero แบบท้ายตัด และทำการออกแบบองศาหน้าตัดต่างๆของแต่ละท่อนะฮะให้เหมาะสมกับทิศทางลมที่พัดเข้ามาทำให้เมื่อนำไปทดสอบในอุโมงค์ลมด้วยการทดสอบในการขี่จริงๆ และมีคนอยู่บนจักรยานจริงๆ ทุกๆมุมฮะหาค่าเฉลี่ยออกมาพบว่า Cannondale System หก สามารถลดวัตต์ได้ หก วัตต์เมื่อเทียบกับจักรยานเสือหมอบ Aerodynamic ที่ออกมาในปีเดียวกัน และ Benchmark นี้ฮะยังคงอยู่ในปัจจุบันนี้ยังคงถือว่าเป็นหนึ่งในเสือหมอบ Aerodynamic ที่เร็วที่สุดในโลกในเวลานี้ รายละเอียดในการออกแบบต่างๆนะครับ ต้องบอกได้เลยว่านักออกแบบและวิศวกร Cannondale เลือกใส่ความพิถีพิถันเข้าไปในทุกๆอณูของการออกแบบเลย สังเกตกันได้ง่ายๆครับที่ด้านหน้าของช่วงตะเกียบแล้วก็ท่อล่าง ซึ่งมีการออกแบบให้กระแสอากาศไหลผ่านจากตะเกียบและท่อคอไปที่ท่อล่าง โดยที่มีการสะดุดของอากาศน้อยที่สุด รูปทรงของท่อเป็นลักษณะของ Kammtail ที่ดึงให้อากาศเรียบติดกับทรงท่อและไหลผ่านไปยังด้านหลังของท่อรวมถึงที่กระติกน้ำโดยที่ไม่เกิดแรง drag ทางด้านหลัง สามเหลี่ยมทางด้านหลังของเฟรม นอกจากที่ออกแบบมาให้เล็กบางเพื่อความ Aerodynamic แล้ว ยังใส่เรื่องความ compliance ของเฟรมหรือความสบายในการขี่เข้าไปในตัวเฟรมด้วยครับ การออกแบบ geometry ของเฟรมนะฮะ Cannondale เลือกใช้ geometry ที่มีความดุดันที่สุดในบรรดาทุกๆซีรีส์ของ Cannondale เลยฮะ ดุดันยิ่งกว่า Synapse อย่างแน่นอน ดุดันยิ่งกว่า Super Six ฮะ เพราะว่าต้องการให้มันออกมาเป็นเสือหมอบที่มีความรู้สึกของการแข่งขัน ดุดัน สนุกสนานและมันที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้ฮะ ดังนั้น stack ของมันค่อนข้างจะเตี้ยและ reach ของมันค่อนข้างจะยาวเหมาะกับคนที่สามารถขี่ในท่าทางที่ดุดันได้ และแน่นอนว่าด้วยการที่ออกแบบองศาแบบนี้ทำให้ Cannondale นะฮะถูกให้คะแนนจากสื่อที่ทดสอบต่างๆทั่วโลกว่านี่คือจักรยานเสือหมอบ Aerodynamic ที่ขี่ได้มัน และมีการควบคุม control ที่ความเร็วสูงได้ดีที่สุดครับ ย้อนกลับมาดูในเรื่องของ Aerodynamics กันอีกหนึ่งรอบนะฮะ หลังจากที่ผมบอกไปแล้วว่า System หก สามารถ save วัตต์ได้ หก วัตต์เลยทีเดียวนะฮะ พวกเขายังทำการศึกษาอีกว่าเรื่องของ Aerodynamic จะเริ่มเข้ามามีความสำคัญและทำให้เกิดความเป็นต่อของความได้เปรียบในการขี่มากกว่าเรื่องของน้ำหนักที่ความเร็วตั้งแต่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป นั่นคือที่การขี่จักรยานบนระดับความชันที่ตั้งแต่ความชันที่ไม่ได้มากมายเลยครับ อาจจะเป็นความชันที่อยู่ในระดับแค่ ห้า หก หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น กับความเร็วที่อยู่ในระดับ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป Cannondale System หก สามารถสร้างความได้เปรียบของ Aerodynamic ได้ดีกว่าจักรยานที่เบากว่า รวมถึงในการขี่ลงเขาครับผมในการทดสอบหลายๆสำนักรวมถึงที่ Cannondale ศึกษาเอง พวกเขาค้นพบว่าเฟรมเสือหมอบที่ Aero กว่าสามารถช่วย save วัตต์ในการขี่ลงเขาลงทางลาดได้ดีกว่าเสือหมอบทั่วๆไป แน่นอนฮะว่าน้ำหนักของตัวมันอาจจะมากกว่าเสือหมอบที่ทำออกมาเพื่อความ all round และการไต่เขาที่ดีใช่ไหมครับ แต่ในทางลงเขาอาจจะสามารถ save วัตต์ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่ากำลังวัตต์ที่ใช้ในการขี่ทำความเร็วสูงลงเขาที่ความเร็ว ห้าสิบ หรือหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้ฮะทำให้น้ำหนักเฟรม หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัมของ System หก ตัวนี้ ไม่ได้เป็นปัญหาในการใช้งานทั่วๆไปเลย และถ้าเกิดคุณนำไปขี่คุณจะค้นพบเลยว่าด้วยการตอบสนองความ stiff ของมันเอง นี่ไม่ใช่เสือหมอบที่มีอาการอืดอาดเวลาออกตัวเร่งกระชากทำความเร็วเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ และในการปั่นขึ้นสะพานขึ้นทางชัน หรือว่าการขี่บนเส้นทางเนินเขาขึ้นขึ้นลงลง แน่นอนว่าขาขึ้นมันอาจจะไม่สามารถตอบสนองได้สนุกทันใจเท่ากับเสือหมอบแบบ all round แต่ด้วยความสามารถของการลงเขาที่รวดเร็วการควบคุมที่สุดยอดทำให้สามารถรักษาและเพิ่มความเร็วได้ save พลังงานที่เราขี่ไปได้มากกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวเมื่อรวมกันทั้งหมดครับ System หก มากับการรองรับในชุดขับเคลื่อนทั้งแบบสายและแบบไฟฟ้า มีมาในรูปแบบของ Disc Brake เท่านั้นฮะ เพราะว่าทาง Cannondale ได้ทำการออกแบบแล้วค้นพบว่าด้วยการออกแบบของ System หก กับระบบ Disc Brake พวกเขาสามารถสร้าง System ทั้งหมดที่มีความ Aerodynamic ได้มากกว่า แถมพวกเขายังสามารถใส่รายละเอียดเล็กๆในการออกแบบเข้าไปด้วยนะฮะ ที่ตะเกียบของ Cannondale System หก มีการออกแบบให้สองข้างมีขนาดความหนาและความสามารถในการรับแรงที่ไม่เท่ากัน เพราะแน่นอนฮะ ด้านที่เป็น Disc Brake จะต้องรับแรงบิดมากกว่าเมื่อมีการเบรกนั่นเอง หัวใจหลักของการ Aerodynamic ทั้งหมดนี้ฮะมาจากองค์ประกอบอื่นๆ และ component ที่ประกอบมากับตัวจักรยาน System หก ด้วย จุดที่เห็นเด่นชัดที่สุดเลยคือชุด cockpit จาก Knot ฮะซึ่งดูแล้วเหมือนระบบ Hand Integrate ทั่วๆไป แต่ไม่ใช่ฮะเพราะว่า cockpit ของ Knot ฮะเกิดจากการประกอบกันของ Hand และก็ Stem ที่คุณสามารถปรับตั้งองศาต่างๆ ได้เลือก combination มาประกอบได้ แถมนะฮะแถม spacer ที่รอง stem อยู่ยังสามารถถอดปรับเปลี่ยนได้โดยที่ไม่ต้องทำการรื้อสายที่ร้อยข้างในแบบ Integrate ด้วยฮะชุดล้อของ Cannondale System หก ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะให้รองรับกับความสามารถในการรีดอากาศของเฟรม รวมถึงเมื่อพวกเขาไม่ต้องออกแบบล้อที่ต้องพะวงถึงเรื่องของการเบรกอีกแล้ว นี่คือล้อที่ออกแบบมาเพื่อเป็นดิสเบรกโดยเฉพาะ หน้าตัดโปรไฟล์ของขอบล้อตัวนี้นะฮะถูกสร้างมาให้ได้รับผลกระทบจากอากาศทางด้านข้างน้อยที่สุดแรงลมที่เข้ามาทางด้านข้างจะรีบไหลผ่านอากาศไปโดยที่มีแรง drag อีกด้านน้อยที่สุด รวมถึงอากาศที่เข้ามาทางด้านหน้าจะเรียบไหลผ่านหน้ายางไปที่ขอบล้อแล้วก็ผ่านตัวล้อไปโดยที่เกิดแรง drag น้อยที่สุดด้วยนั่นเอง ขอบล้อตัวนี้นะครับยังมีความสามารถของมันก็คือเมื่อเราใส่ยาง ยี่สิบสาม เข้าไปแล้วเนี่ยหน้าตัดของยาง ยี่สิบสาม จะได้หน้าตัดใกล้เคียงกับยาง ยี่สิบหก ซึ่งทำให้มันมีความ aerodynamic มากขึ้น ตัวเฟรมสามารถรองรับยางหน้ากว้างได้มากที่สุด สามสิบ มิลลิเมตรครับ ดังนั้น System หก น่าจะเป็นจักรยานที่เหมาะสมกับการใช้งานขี่สนุกสนานถึงใจในทุกๆเส้นทางครับ เหมือนกับสโลแกนที่เขาบอกว่า faster everywhere ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็สามารถเร็วขึ้นได้ครับ
System หก นะครับถือว่าเป็นจักรยานที่ถูกสร้างมาเพื่อทำความเร็วให้ได้ดีที่สุดในสถานการณ์ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการขี่ทั่วๆไปหรือแม้แต่การขึ้นเขาอย่างที่เห็นกันไปแล้วครับผมที่ความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง Aerodynamic ก็ยังสามารถทำให้คุณได้เปรียบ ดังนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางทางราบอย่างสมบูรณ์แบบหรือเส้นทางเนินเขาขึ้นลงสลับกันไปถ้าเกิดความเร็วเฉลี่ยของคุณเนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง System หก สามารถสร้างให้เกิดความแตกต่างได้จากคุณสมบัติของ Aerodynamic ที่ได้รับการออกแบบมาอย่างละเอียดนั่นเองฮะ ดังนั้นถ้าจะบอกว่า System หก เป็นจักรยานสำหรับขี่ทางราบขี่สนุกสนานทางราบอย่างเดียวคงต้องบอกว่าไม่ใช่ฮะเพราะว่าจริงๆแล้วในความเป็นจริงและการแข่งขันจักรยานไม่ได้มีทางราบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวเท่านั้นแล้วด้วยความได้เปรียบทั้งหมดที่อธิบายมาทั้งหมดนี้นะฮะ System หก สามารถเป็นจักรยานที่คุณเอาไปใช้ขี่เส้นทางโดยทั่วๆไปได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่าลืมนะครับว่าตลอดเส้นทางที่คุณขี่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อให้คุณจะต้องขึ้นเขาสูงชันยังไงก็ตามแต่ once แล้วเมื่อเบ็ดเสร็จรวมเส้นทางตลอด สามถึงสี่ ชั่วโมงนั้นมีการลงเขาด้วยและความเร็วที่คุณใช้ในการเดินทางทั้งหมดรวมๆกันแล้วเนี่ยมันมากกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเป็นสิ่งที่บอกว่าแน่นอนครับว่า Aerodynamic มีผลและช่วยทำให้คุณขี่จักรยานตลอดทางนั้นได้เร็วกว่า และนี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงเลือกที่จะขี่ Cannondale System หก
และนี่คือ Cannondale SymtemSix ค่ะ เรียนเชิญคุณไกด์อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะเมื่อสักครู่เราบอกคุณไกด์ว่าเรานั่งชมได้ไหมคุณไกด์บอกว่าขอยืนดูเลย เพราะว่าเราจะได้อินใน detail กันหน่อยเพราะว่าเมื่อสักครู่เห็นในวิดีโอแล้วคราวนี้ตัวจริงตอกย้ำอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะทำไมถึงต้องเป็น System หก เชิญเลยค่ะ
คือจาก detail ทั้งหมดที่ขอยืนดูเพราะว่า detail มันเยอะฮะผมเดี๋ยวผมลืมว่าผมพูดอะไรไปบ้างนะครับ แต่ว่าจากทั้งหมดที่คุณได้ดูจะเห็นว่าทุกๆรายละเอียดทุกๆการออกแบบ แล้วก็ทุกๆฟังก์ชันที่มันมีมันทำให้เราขี่จักรยานได้สนุกและมันขึ้นในทุกๆเส้นทางครับนี่คือเหตุผลง่ายๆเลยว่าทำไม System หก ถึงกลายเป็นจักรยานหนึ่งคันที่น่าจะต้องมีไว้ขี่ครับ
ค่ะ และนี่คือคุณไกด์แห่ง Cycling Hub Thailand ขอบคุณค่ะ โอ้โห ได้ detail เต็มๆ ได้ราย